เก๋ง MG เราก็มีแล้วนะคะ นี่เลยค่ะ เจ้ากระบะ MG Extender ปี 2021 นะคะ จดปี 2022 นะ รถคันนี้เพียงแค่ 1 ปีเท่านั้นค่ะ คันนี้ราคาป้ายแดงอยู่ที่ 600,000 กว่าบาทนะ ต้องบอกเลยว่า 600,000 นะ แต่ว่าอยู่ที่สมยงคาร์เซ็นเตอร์เอาไปเลยค่ะ 349,000 บาทเท่านั้นค่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของด้านหน้านะคะนี่แหละค่ะตาไฟเป็น LED นะ เป็น Full LED นะคะ มาพร้อมตัดหมอกของเขาดวงตาใหญ่ๆนี้เลยนะ และกระจังหน้านี่เลยค่ะของ MG นะโลโก้ MG เด่นชัดเลยค่ะ กระจังหน้า 4 เส้นไหมใหญ่ ๆ เลยนะ ค่ะได้ในส่วนของแม็กนะคะ เป็นแม็กอันรอยเดิมโรงงานนะ ตัวยางนี้เดี๋ยวเราเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหมด 4 เส้นนะคะ ตัวนี้เป็นรุ่น iSmart นะคะ แล้วมีบันไดข้างมาให้เรียบร้อยนะสำหรับตัวเจ้า 4 ประตูนี้นะคะ ด้านหลังนี่ค่ะ roll bar หลังเป็นของศูนย์เลยนะ มาจาก MG เลยนะคะแม็ก liner MG นะ ในส่วนของท้ายค่ะนี่เลยค่ะ กล้องมองหลังมาให้เรียบร้อย แล้วก็กันชนท้ายก็เดิมโรงงานนะ ค่ะ แล้วเดี๋ยวแคทพามาชมในส่วนของข้างในนะคะ ด้านในต้องบอกเลยว่าเป็นสีน้ำตาลตัดดำนะ เป็นเบาะหนังรอบคันนะคะ ตัวพวงมาลัยเป็น multifunction นะคะ แล้วมีแอร์แบ็กคู่หน้านะ ในส่วนของฝั่งนี้และทางนู้นนะคะ ตัวหน้าจอจะเป็นหน้าจอ touch screen นะคะ เกียร์ออโต้แอร์ปรับออโต้นะ ค่ะและในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ตรงนี้เลยค่ะแอร์สามารถปรับตรงนี้ได้เลยนะ ค่ะ คันนี้เป็น MG Extender Double Cab เครื่อง 2.0 นะคะ ปี 2021 ค่ะ ผ่อนเพียงแค่ 6,000 กว่าบาทเท่านั้นเลยค่ะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ โทรเข้ามาที่เบอร์ 0812386699 ได้เลยค่ะ